สวัสดีครับ สมาชิก YouTube ช่องดูดวงซินแสปิ๊ก Channel วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับจากการที่ห่างหายกันไปนานเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็จะกลับมาดูดวงสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับผมนะผู้ที่มีวันเกิดตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะครับผมนะก็จะเป็นผู้ที่เกิดในช่วงระหว่าง เป็นช่วงของราศีสิงห์นะครับโดยการดูดวงแบบ โดยใช้วันเกิดเป็นฐานนะครับ ดังนั้นชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับนะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับดาวประจำลัคนาคือเลข1นะครับคือดาวอาทิตย์นะฮะสำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับมีดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นตัวประจำตนุลัคนาของตัวเองเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นดาวอาทิตย์เนี่ยเหมือนกับเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะครับมีความยิ่งใหญ่นะครับมีความเป็นบอสซี่มีความเป็นหัวหน้านะครับผมนะดังนั้นชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับยอมหักไม่ยอมงอนะครับผมนะคือมีความเป็นผู้นำสูงนะครับชอบที่จะนำมากกว่าชอบที่จะตามนะครับดังนั้นนะถ้าเราเจอกับชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับผมนะถ้าแบบอยากจะเอาใจเขาก็ให้เขาเป็นผู้นำดูบ้างนะครับนะเขาจะเป็นคนที่แฮปปี้มากกว่านะครับกับการที่เป็นผู้นำได้ออกเสียงออกสิทธิ์นะครับผมนะและดาว อาทิตย์เนี่ยนะครับเลขหนึ่งเนี่ยยังหมายถึงงานเรื่องการเมืองนะครับผมนะงานเรื่องการเมืองงานเรื่องราชการนะครับ ฉะนั้นในดวงของท่านใดนะครับถ้าดาวอาทิตย์เนี่ยสวยๆนะครับก็มีโอกาสที่จะสามารถจะ ทำงานราชการได้ตำแหน่งใหญ่โตยศสูงนะครับหรือว่าทำงานเกี่ยวกับทางด้านการเมืองได้ฉะนั้นถ้าใครที่ดาวอาทิตย์ไม่สวยเนี่ยนะครับ จะสู้ทางเรื่องการเมืองเรื่องทางด้านราชการนี้ก็ต้องเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยกันพอสมควรนะครับสำหรับในช่วง ราศีสิงห์ที่เราจะดูเนี่ยนะครับจะเป็นของในช่วงเดือนราศีเมราศี ในช่วงเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะครับผมนะเมษายน64นี้นะครับเมษายน64นะครับจะมีดาวที่มีบทบาทสำคัญสำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับเคลื่อนย้ายนะครับนะจากที่อยู่ใน ราศีมีนซึ่งเป็นตำแหน่ง เป็น เรือนมรณะนะครับผมนะย้ายไปอยู่ในราศีเมษซึ่งเป็นเรือนศุภะนะครับแต่ดาวที่สำคัญที่ย้ายไปก็คือดาวอาทิตย์เองนะครับดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์นะครับนั่นก็ต้องบอกว่า164นะครับผมนะ164นะฮะย้ายกันเข้าไปแล้วก็ความสำคัญของ164เนี่ยนะครับก็ ดาวอาทิตย์กับ ดาวศุกร์เนี่ยนะครับเป็นคู่สมพลกันนะครับแล้วก็ดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยนะครับ4กับ6เนี่ยนะครับก็เป็นคู่ธาตุกันดังนั้นอันนี้ไม่ได้ใบหวยนะครับแต่ ก็ดูไว้นะครับผมนะการเคลื่อนที่ออกจากราศีมีนครั้งนี้นะครับจะทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับรู้สึกปลอดโปร่งรู้สึกปัญหาคลี่คลายรู้สึกแบบเหมือนกับว่าชีวิตกำลังก้าวหน้าขึ้นนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์เนี่ยไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับเรือนมรณะเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยมากๆนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับโดยดาวอาทิตย์เนี่ยถ้าเจ็บป่วยเนี่ยจะหมายถึงเรื่องอะไรก็หมายถึงเรื่องพวกสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดนะครับเกี่ยวกับเรื่องหัวใจนะครับเรื่อง จังหวะการเต้นหัวใจนะครับรวมถึงเรื่องระบบ สายตาด้วยนะครับฉะนั้นชาวราศีสิงห์เนี่ยที่ผ่านมาในช่วงเดือนตั้งแต่เดือนมีนานะครับนะดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวเนี่ยไปอยู่ในเรือนมรณะก็จะมีปัญหาสุขภาพเข้ามารุมเร้านะครับก็อาจจะทำให้ท่านมีอาการเจ็บป่วยได้นะครับก็ หลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องระบบเลือดนะครับผมนะสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ ต่อไปนะฮะถัดจากเรื่องสุขภาพแล้วเนี่ยนะครับดาวอาทิตย์มันอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยนะครับแล้วก็ลองดู นับถึงตัวลัคนาเนี่ยนะครับ1 2 3 4 5นับเป็น5กับลัคนาเราก็จะเรียกว่าตรีโกณนะครับดังนั้นก็ดาวอาทิตย์ที่มาอยู่ตรงนี้จะส่งผลถึงตัวลัคนานะครับดังนั้นมาอยู่ในเรือนสุภะก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะครับชาวราศีสิงห์เนี่ยมีโอกาสได้ตำแหน่ง นะครับตำแหน่งใหม่นะครับ นะถูกโปรโมทนะครับ นะได้รับการโปรโมทมีตำแหน่งใหม่เข้ามาสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับที่ทำงานประจำหรือว่าถ้าคนที่ ทำงานเกี่ยวกับเรื่อง ทำงานที่เป็นทำธุรกิจส่วนตัวก็จะอาจจะมีโอกาสได้ติดต่อสื่อสารงานการอะไรเกี่ยวกับธุรกิจใหม่ๆเข้ามานะครับเพราะสำหรับชาวราศีสิงห์นะฮะก็ต้องบอกว่าจังหวะนี้ก็ต้องเป็นจังหวะที่ดีนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์เหมือนเป็นจังหวะที่ได้เกิดเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเข้ามานะครับแต่อย่างไรก็ตามตัวงานเนี่ยนะครับทายโดยใช้ดาวศุกร์นะครับซึ่งดาวศุกร์อยู่ในราศีเมษตำแหน่งตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นประนะครับดังนั้นงานเนี่ยก็ยังไม่ค่อยคือถึงแม้ว่าเราอาจจะมีการได้รับโปรโมทได้ตำแหน่งใหม่ได้อะไรอย่างนี้ก็ตามนะครับแต่ว่าตัวเนื้องานเองเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างยากแล้วก็หินพอสมควรดังนั้นการรับงานครั้งนี้ก็ไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายๆก็ต้องอดทนกันหน่อยนะครับนะฮะก็เหมือนกับว่าเราคนเก่งก็ต้องรับงานยากนะครับนะก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่เราถูกเลือกเข้ามานะครับผมนะตรงนี้นะสำหรับชาวราศีสิงห์นะฮะ การมาดูเรื่องการเงินนะครับการเงินก็คือเรือนกดุมภะ control โดยดาวพุธดาวพุธคือหมายเลข4นะครับเดี๋ยวผมลบหน่อยนะฮะ เพื่อจะได้คลี่คลายหน่อยนะฮะดาวพุธคือหมายเลข4นี่นะครับมาอยู่ในราศีเมษก็อย่างที่บอกนะครับเป็นคู่ธาตุกันนะครับระหว่างดาวพุธศุกร์นะครับมาอยู่ในราศีเมษเนี่ยนะครับก็เหมือนเช่นกันนะครับนับเป็น5กับลัคนาฉะนั้นการเงินครั้งนี้เนี่ยนะครับก็จะส่งผลต่อตัวลัคนาชัดเจนนะฮะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันอยู่ในเรือนมรณะแถมเป็นประด้วยการเงินเนี่ยรั่วตลอดนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ที่ ช่วงมีนาคมที่ผ่านมาแต่ตอนนี้พอมันเลื่อนไปอยู่ราศีเมษแล้วเนี่ยนะครับการเงินจะเริ่มทำการฟื้นฟูนะครับ มีเงินไหลเข้ามานะครับ คิดจะเก็บหนี้เก็บสินอะไรใครช่วงนี้ก็น่าเป็นก็มีความเป็นไปได้สูงนอกจากนี้นะครับดาวพุธเรือนการเงินยังไปสัมพันธ์กับเรือนลาภะด้วยนะครับผม ดังนั้นจังหวะนี้นะครับชาวราศีสิงห์เนี่ยมีโอกาสที่มีโชคลาภส่งผลถึงตัวท่านเองด้วยดังนั้นก็มีโอกาสก็ลองดูนะครับนะสำหรับเรื่องโชคลาภนะครับโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องดาวพุธเนี่ยนะครับนะมันจะได้มายังไงก็คืออาจจะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อสื่อสารนะครับนะการ เขาเรียกว่าอาจจะเป็นอาชีพที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องนายหน้านะครับนะจะเป็นดาวพุธเนี่ยนะครับก็จะส่งเสริมตรงนี้ได้เข้ามานะครับอาจจะมีธุรกิจแบบนี้เข้ามาหาชาวราศีสิงห์ก็ได้นะครับส่วนเรื่องความรักนะครับช่วงเรื่องความรักของชาว ราศีสิงห์เนี่ยนะครับ control โดยดาวราหูดาวเลข8เนี่ยนะครับมาอยู่ในเรือน พฤกษ์ราศีพฤกษ์นะครับนะตรงนี้ก็อยู่มาสักพักใหญ่แล้วนะครับมาตรฐานถ้าจำได้นะครับผมนะมาตรฐานก็เป็นนิดนะฮะมาตรฐานนิดดังนั้นชาวรา คู่ครองของชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับก็อาจจะมี ต้องบอกว่าระมัดระวัง อาการป่วยเจ็บป่วยด้วยนะครับผมนะเพราะว่าดูมาตรฐานของดาวเนี่ยไม่แข็งแรงนะครับอยู่ในเรือนที่แบบว่าไม่แข็งแรงนะครับดังนั้นก็มีอาการเจ็บป่วยได้นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็เหมือนว่าเป็นหายๆนะครับเพราะว่าดาวยังไม่แข็งแรงต้องไปเช็คที่ตัวดวงของตัวคู่ครองด้วยจะได้รู้นะครับผมนะแต่ว่าโดยหลักๆคร่าวๆแล้วเนี่ยนะครับคู่ครองชาวราศีสิงห์เนี่ยจะมีอาการเจ็บป่วยแต่อย่างไรก็ตามในช่วงนี้นะฮะมีดาวในตั้งแต่วันที่29มีนาที่ผ่านมานะครับจะมีดาวพฤหัสเนี่ยนะครับย้ายเข้ามาอยู่ในราศีกุมนะครับมาเล็งลัคนา นะครับดาวพฤหัสเนี่ยนะครับย้ายมาจากเรือน เป็นเจ้าเรือน ปุตตะนะครับอยู่ในราศีธนูตรงนี้มาย้ายมาอยู่ที่ปัตตนิตรงนี้เล็งลัคนาของชาวราศีสิงห์นะครับการที่เล็งกันอย่างเงี้ยนะครับก็หมายความว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยมีโอกาสจะได้ โอกาสโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆนะครับหรือจะมีลูกน้องใหม่เข้ามาช่วยเหลืองานมากขึ้นนะครับและดาวพฤหัสเนี่ยนะครับยังเป็นตัวแทนเรื่องศาสนาด้วยนะครับการที่มาเล็งลัคนาก็อาจจะทำให้ช่วงนี้ ชาวราศีสิงห์เนี่ยอาจจะอยากเข้าวัดมากขึ้นนะครับนะอาจจะแบบอยากแก่ทำบุญนะครับผมนะชอบทำสังฆทาน ทำบุญซึ่งตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับการที่ดาวพฤหัสย้ายเข้ามาเนี่ยนะครับเป็นคุณอยู่แล้วนะครับนั้นก็ต้องแนะนำว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับสามารถไปทำบุญนะครับเพื่อเสริมกำลังให้กับดาวพฤหัสที่ย้ายเข้ามาในตั้งแต่วันที่29มีนาคมนะครับโดยทำบุญกับ พระปาง สมาธินะครับพระปางสมาธิที่โดดเด่น ในบ้านเราก็อาจจะเป็นพระแก้วมรกตนะครับหรือ หลวงพ่อพระโสธรหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับอันนี้ตอนที่นึกออกได้ปัจจุบันนี้นะครับก็จะนึกถึง3องค์นี้นะครับนะก็จะเป็นปางสมาธิหลักๆคือปางสมาธินะครับผมนะก็ไปทำสังฆทานนะครับเกี่ยวกับ ปางสมาธิเนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมดวง ดาวพฤหัสและมาส่งเสริมดวงชะตาเราเป็นอีกทอดหนึ่งนะครับผมนะสำหรับบทสวดนะครับบทสวดเพื่อที่จะส่งเสริม ดาวพฤหัส นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเตรียมจดกันได้เลยนะครับผมนะ เสริมดาวพฤหัส แป๊บหนึ่งนะขอค้นก่อน <laughs> นะครับนะดาวพฤหัสเนี่ยนะครับเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับการเข้ามาครั้งนี้ก็จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยนะครับเน้นไปเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญทำทานดังนั้นถ้าจะทำบุญอยู่แล้วก็ แนะนำว่าให้เราไปเสริมโดยการใช้ บทสวดดังนี้นะครับผมนะพระ สัม สัม วิ สะ เทพะ นะครับ กล่าวคำท่องคาถานี้ทั้งหมด19จบนะครับผมนะจะช่วย ส่งเสริม พลังของดาวพฤหัสนะครับแล้วก็มาส่งเสริมดวงชะตาของชาวราศีสิงห์อีกทอดหนึ่งนะครับนะฮะพระสัมสัมวิสเทพะนะครับ19จบนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับสำหรับ ข้อมูลดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนเมษายนปี64นี้ต้อง ก็จะมีข้อมูลประมาณนี้นะครับผมนะต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ช่วงเมษาที่จะถึงเนี่ยนะครับนะจะใกล้การเดินทางกันยกใหญ่นะครับก็ จะซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนเข้ามาเป็น ในสำหรับ ดวงแบบไทยนะครับการนับปีแบบไทยตอนนี้ก็จะเข้ามาถึงเป็นปีฉลูเต็มตัวนะครับนะเพราะผ่านขึ้น1ค่ำเดือน5ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ท่านผู้ฟังนะครับหรือสมาชิกช่อง YouTube ดูดวงซินแสปิ๊ก Channel เนี่ยนะครับอยากจะแบบเช็คดวงชะตานะครับผมนะเราชงหรือเปล่าเราจะมีปัญหาอะไรในอนาคตหรือไม่นะครับถามได้3คำถามฟรีนะครับผมนะ สามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์เลยนะเราจะตอบกลับไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับและสวัสดีครับ